อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมาพูดตัว ใช้ตัว ไอ ซี ห้าห้า Timer นะแต่เป็นทำ Pulse width Mod สำหรับเอ่อ drive ตัวมอเตอร์เนาะ คือปกติพอเราพูดถึงอ่า ไอ ซี Timer เนี่ยอ่านะครับ จริงๆ มันก็ทำได้หลายแบบนะ ส่วนหนึ่งก็คือทำเป็น astable ตัวนี้วงจรทั่วไปอ่ะเราก็ search อ่าไฟไฟไฟนะครับ astable circuit ตัวนี้นะครับ คือสมการที่คำนวณได้เนี่ย ค่าความถี่หรือค่าคาบช่วงเวลามันเนี่ยนะครับ ก็คือขึ้นกับ ค่าของ R กับของ C ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปอื่นก็ได้รูปนี้ก็ได้ครับนะครับ ก็คือค่าของมันเนี่ยนะครับ ทีหนึ่งสังเกตว่า ค่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเราพูดถึงคำว่า duty cycle ก็คือค่า T ที่เป็นบวกนะครับ ค่าแรงดันเป็นบวกหารด้วยค่าแรงดันรวมก็คือ ที หนึ่ง หาร ที สอง เราจะพบว่าค่าเนี่ยมันก็จะใกล้ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากๆ เห็นไหมครับ เพราะมันเป็นค่าเดียวกันเนาะ ครับนี่ก็คือครึ่งหนึ่งนี่ครึ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้อ่า astable ปกติตัวเนี้ยมันจะ vary duty cycle เนี่ยได้ตั้งแต่ ห้าสิบ อาจจะคือมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำ pulse width mod เนี่ยเราต้องการค่า duty cycle นี่คือตั้งแต่ถ้าเป็น ideal คือ ศูนย์ถึง ร้อย นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ แม้กระทั่งในตัว simulation เนี่ย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับค่า R ตัวนี้นะครับนะ โดยวิธีการ modify วงจรก็คือถ้าเรา search ตัว Pulse width mod circuit เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีหลากหลายวงจรมากนะครับ แต่จริงๆหลักๆก็คือที่เขาใช้ก็คือใช้เป็นไหมครับ มีไดโอดสองตัวเนาะที่ทำนะครับ ทีนี้ นะครับผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันก็คือช่วงชาร์จก็คือมันจะผ่าน อาร์ หนึ่ง ผ่านไดโอดตัวนี้เข้ามาชาร์จให้กับตัว C ตัวนี้ แล้วก็ช่วง discharge ก็จะกลับตรงนี้นะครับ ค่าที่คำนวณนะครับก็คือมันจะมี ที หนึ่ง ก็คือค่าที่เป็นบวก ที สอง คือเป็นลบนะ ที หนึ่ง ก็คือเราจะปรับได้โดยใช้เป็น วี อาร์ ปรับนะนะครับ ส่วน ที สอง มันจะขึ้นอยู่กับค่า อาร์ สอง อย่างเดียวนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ คือ เหตุผลที่ต้องใช้อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเวลาเราทำต้องการ pulse width mod เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องให้ความถี่มันคงที่ เช่น ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์คงที่ นั่นหมายความว่าค่า ที หนึ่ง บวก ที สอง เนี่ยจะต้องได้ T ที่เท่าเดิมเสมอ นะครับ เช่น ในกรณีนี้ผมใส่ค่าตามนี้นะครับ หนึ่งร้อย เค กับ หนึ่ง เค นะครับ จริงๆ โดยทั่วไปเนี่ยค่า อาร์ สอง เนี่ยถ้าเราต้องการให้ค่า duty cycle อ่ะมันปรับได้ต่ำมากๆเนี่ยตัวนี้ต้องมีค่าน้อยๆนะครับ ก็คือค่ามันจะมันจะทำให้เกิดค่า ที หนึ่ง เนี่ยน้อยน้อยมากๆนะครับ นั่นหมายว่า duty cycle เนี่ยมันก็จะคือ ที หนึ่ง หารด้วย T รวมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นค่า duty cycle มันก็จะ ได้ค่าน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยปกติค่าเนี้ยก็จะเห็นไหมครับร้อยร้อยเท่านะนะครับ นะแต่ว่ายังไงก็ตามในทางปฏิบัติเนี่ย ตัว timer เนี่ยนะครับ ห้าห้าเนี่ยมันจะทำให้ความถี่ไม่ stable หมายความว่า T ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่คงที่ก็คือความถี่ไม่คงที่นั่นเองนะครับ เอาละในกรณีเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องการคืออย่างเช่นทำไมต้องความถี่คงที่เช่นเราถ้าไปเราต้องการ control มอเตอร์ที่เป็น high frequency power mod เนี่ยหรือว่าเป็นพวก ตัวมอเตอร์ที่อยู่ในพัดลมอ่ะก็ได้พัดลมก็ได้ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะ control ด้วยความถี่ที่โดยปกติเขาอาจจะมี standard เช่น ยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์อะไรเงี้ยพวกโบโวต่างๆ เพราะนั้นเราจะต้อง fix ความถี่นะครับไว้นะครับโดยปรับแค่ duty cycle นั่นเอง นะ โอเค อันนี้ก็ผมก็คำนวณให้ดูว่าถ้าผมใช้ค่า R เท่านี้นะครับ ค่า C เท่านี้ผมก็จะได้ความถี่ประมาณ สามสิบจุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ minimum duty cycle ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็สูงสุดคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า อ่า ไอ ซี timer อ่า ห้าห้า เนี่ย ปกติ V out เนี่ยมันจะได้ กระแสที่ไหลไหลออกเนี่ยนะครับ I out เนี่ยนะครับ ตัว fan out ที่ออกมาได้เนี่ยแค่ สองร้อย มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเอาไป drive มอเตอร์ตัวนี้อาจจะต้องผ่านเลยครับ ผ่านพวก FET พวกทรานซิสเตอร์เนาะนะครับ พวก driver ต่างๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู simulation ดูนะครับ ผมก็จะไปที่ oscilloscope ครับ แล้วก็กด run ครับ โอเค Y ไม่ connect โอเค เดี๋ยวผม stop นิดนึงก่อนนะครับ คือมันมีเส้นอันนี้ขึ้นมานะ มันคิดว่าเป็นเส้น Y ผมลบออกก่อนแล้วกัน ครับ Why it not connect เส้นหนึ่งอ่าโอเคมาแล้วนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าผมสามารถปรับได้คือผมตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู ผมตั้งเป็น อ่า page up แล้วก็ page down ส่วนผมตั้งเป็น หนึ่ง เค ก็ได้ทีละ หนึ่ง เค ก็ได้นะครับ โอเคครับ อ่ะ อ่ะลองดูตัวนี้ก่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ผม จริงๆเราสามารถที่จะดู ผม stop ก่อน นะครับ ดูค่ามันได้คือเลื่อนนะครับ เลื่อน แล้วก็ B มีเส้นหนึ่งที่มันไม่ต่อเส้นไหนวะ B on ก่อน เดี๋ยวผมผมผมจะ วัดค่ามันนะครับ เดี๋ยวเรา export ไปก็ได้ครับ export ตัวนี้ไปอันนี้ค่ามันอยู่ที่ประมาณนี้เรา export ไปก็ได้ครับ ตัวนี้จะดูง่ายกว่านะก็ เราก็จะวัดค่า อันนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ถึงตรงนี้ โอเค นะมันก็จะมีเดลต้าออกมา เห็นไหมครับ A ที่ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เค นะที่อันนี้ก็คือถ้าเราปรับจริงๆ ความถี่มันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะมันเป็นหน่วยไมโคร มันก็จะ นั่นนิดนึงนะครับคำนวณไว้ประมาณ สามสิบ เค เนาะเราอันนี้ค่าที่มัน simulate ได้คือประมาณ ยี่สิบเจ็ด เค นะครับนะ อันนี้ก็หาพื้นที่แล้วก็ใต้กราฟลองดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ Duty cycle เท่าไหร่ทีนี้อ่ะผมลองปรับใหม่ก็คือปรับตัวนี้นะครับอ่า เราลองปรับให้มันเป็น pick up ขึ้น นะเอามันทีละหนึ่งเสียเสียเวลานะครับ ผมก็จะปรับให้มันไปสักเอ่อเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเคเห็นไหมครับอ่าเรา stop ทีนึงแล้วก็ export ไปดูก็ได้ดูตรงนี้นะครับ ค่า ช่วงที่มันเป็นบวกเนี่ยนะครับ มันมากขึ้นเห็นไหมครับ แล้วส่วนที่มันเป็นศูนย์มันน้อยลงเห็นไหม นะครับ Duty cycle มันก็คือมากขึ้นโดยปกติก็คืออันเนี้ยนะครับ แต่สังเกตว่าจริงๆนะ่ะความถี่เห็นไหมครับ มันใกล้ๆเดิมเลยนะครับแล้ว ยี่สิบเจ็ด เค แต่ว่านี่เป็น ยี่สิบหก เค เห็นไหม Duty cycle เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ ถ้าเราลองปรับไปที่ จาก เก้าสิบ เป็น สิบ ล่ะ อ่า เป็น สิบ นะ แล้วกด run อ่าทำไมไม่ทำงาน โอเค ผมก็จะ export ไปใหม่ครับ อ่า เห็นไหมครับ ค่าที่มันเป็น บวกเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเป็นลบ มันก็จะมาเป็นศูนย์ก็จะมากขึ้นเห็นไหมครับ ความถี่ก็จะใกล้ๆเดิมเห็นไหมครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง นะ นะ ทีนี้ถ้าลองปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ บางคนอยากจะรู้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันยังไงนะครับ แล้วก็ปรับครึ่งหนึ่งเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ กราฟมันก็ควรจะมีบวกกับลบเท่าๆกันเนาะ แต่ผมเอานี้ออก ปิดมา กดรันทีหนึ่ง มันเหมือนมีสายอะไรผมไม่ได้ต่อเนาะ อ่า ผมว่า เห็นไหมครับ มันก็จะใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ ถ้าเราดูนะว่าเส้นนี้นะครับ อ่า ถ้าเราดูนี่ก็ได้ประมาณ delta delta x ประมาณ สี่สิบสอง เนาะ อ่า ถ้าเราขยับเลื่อน นี่ปุ๊บนี่ก็ ดูว่าบวกกับลบมันนั่น เห็นไหม สี่สิบสอง ใกล้เคียงกันมากนะครับ อ่า ถ้าเรามองเป็นความถี่เลยก็ได้ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ มองความถี่ก็จะได้ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ Duty cycle ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ